สวัสดีค่ะ ร้านแหม่มสคิ๊กเกอร์ลำปางนะคะ วันนี้รถ เอ ที ค่ะ มาใส่ชุดแต่งรอบคันนะคะ พร้อมฟิล์มค่ะ ลูกค้าเลือกเป็น Hikool Ceramic Black Night นะคะ ตัวนี้เคลียร์กว่า เข้มกว่านะคะ ตัวนี้ลูกค้าเลือกเป็นรหัส บี ซี สองศูนย์ รอบคันนะคะ แล้วก็แผ่นหน้าจะเป็น เอ่อ ซี เอ็ม สองศูนย์ แล้วแผ่นหน้าเป็น ซี เอ็ม สามห้า นะคะ ตัวนี้ เรามาดูกัน ข้างนอกจะดูมืดหน่อยนะคะ ภายในก็จะดูมืดนิดนึงนะคะ ตัวสเกิร์ตนี้ก็จะเป็นสเกิร์ตของ Drive หกแปด นะคะ มีท่อหลอกให้นะคะ แต่งแล้วก็สวยโฉบเฉี่ยวค่ะ ตัวสเกิร์ตเนี่ยค่ะ จริงๆใส่เพื่อทำให้แรงลมนะคะ กดตัวรถลงไม่ให้รถมันปลิวด้วยนะคะ การที่เขาทำทำสเกิร์ตออกมานะคะ รวมถึงเป็นยางกันโคลนไปในตัวนะคะ เนื่องจากว่ารถรุ่นนี้ไม่มียางกันโคลนมานะคะ ลูกค้าเลยจะต้องใส่ตัวสเกิร์ตเข้าไปเพิ่มนะคะ อันนี้ให้ดูรอบๆก่อนนะคะ ตัวนี้ค่ะ มันก็จะเป็นตัวยางกันโคลนไปในตัวเลยนะคะ อ่า ให้ดูรอบๆรถ ดูรอบๆคันด้วยฟิล์มก็ใส่มืดตื้อๆนะคะ ข้างนอกนะคะ แต่ข้างในเห็นไหมคะลูกค้า สว่างโล่งเลยนะคะ มองเคลียร์นะคะ สนใจแต่งรถก็อย่าลืมแวะมาหาเรานะคะ ร้านแหม่มสติกเกอร์ลำปางค่ะ ร้านเปิดทุกวันเลยจ้า ให้ดูสเกิร์ตสปอยเลอร์นะคะ ตัวแนบเลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ